สวัสดีครับนะครับสวัสดีชาวราศีสิงห์นะครับพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยนะครับช่วงมูเตลูดวงประจำเดือนนะครับมีนาคม 2565 อีกเช่นเคยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของดวงนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักรวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเรามาฟังกันนะครับในเรื่องของนะครับการงานบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าที่การงานพุ่งทะยานชื่อเสียงโด่งดังได้เลยนะครับบอกเลยว่าจะพบกับความท้าทายใหม่ๆแล้วก็หน้าที่การงานที่จะได้รับมอบหมายให้ตื่นเต้นและท้าทายแล้วก็ท้าทายความสามารถของตัวเราเองด้วยสำหรับชาวราศีสิงห์นะบอกได้เลยว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับความท้าทายแบบตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะฮะช่วงนี้นะบอกเลยว่าถ้าจะรีบลงมือทำอะไรให้รีบลงมือซะนะครับเพราะว่าจะรีบสอบแข่งขันหรือจะสอบบรรจุอะไรก็ตามหรือสอบชิงทุนอะไรก็ตามนะฮะความดีของคุณกำลังจะถาโถมเข้ามาหนุนดวงคุณในเรื่องของการงานให้ดีมากยิ่งขึ้นขอ confirm เลยนะครับซึ่งนะครับดวงของคุณในช่วงต้นปีอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าบอกได้เลยว่าช่วงมีนานี้จะเริ่มเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเปรียบเสมือนกับขนมถ้วยฟูเลยแหละช่วงนี้นะครับในเรื่องของการเงินนะฮะบอกได้เลยว่านะครับปังไม่ไหวเป็นราศีที่ดวงการเงินค่อนข้างที่จะปังมากๆเลยนะครับส่วนในเรื่องของ การเงินนี่ถือว่าเป็นอันดับที่ ต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับได้เงินก้อนในช่วงของเดือนมีนาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะการเงินเนี่ยมีพลังที่จะมีข่าวดีแล้วก็มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาในเรื่องของการเงินในเรื่องของอาหังสาใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหังสาริมทรัพย์อยู่นะครับก็อาจจะได้ยินข่าวดีหรือจะอาจจะได้รับมรดกที่ดินนะครับใครที่เป็นนักลงทุนก็ตามต้องดูให้รอบคอบอย่าเชื่อใครง่ายๆนะอันนี้นะครับนักลงทุนรู้ดีว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะบอกได้เลยว่าได้มาเยอะก็หมั่นทำบุญบ้างนะเพื่อที่จะได้หนุนดวงตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่า3เดือนแรกนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่โสดๆแล้วก็ยังสวีทหวานๆอยู่แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของการจะต้องจิบน้ำใบบัวบกอีกนิดนึงนะฮะบอกได้เลยว่าอาจจะมีการเจ็บช้ำน้ำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเผลอไปรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะฮะแต่ส่วนคนที่มีคู่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีอะไรต้องระมัดระวังนะครับนอกจากต้องระมัดระวังให้หวานมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ของตัวเองนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าสำหรับคนรอบข้างให้ระมัดระวังญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวหรือนะครับ ญาติผู้ใหญ่ที่สนิทนะครับอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าส่วนตัวของคนชาวราศีสิงห์นี้ไม่มีอะไรโดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางและดีครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับผมสวัสดีครับ